สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุขุสุขคนกับผม มื้อนี้ ขออนุญาตพาพี่น้องออกไม้ครับผม เขาจะมาดักปูกันพี่น้องเมื่อน นะครับ ตุ่มปูห่อ เพิ่งเฮ็ดแล้วสองหลังพี่น้อง เอามาทดลองมันก่อน มันจะเป็นยังไง ถ้ามันได้ผลเราก็จังเฮ็ดเพิ่มครับผม แต่บ่ได้ผลก็ เฮ็ดแบบใหม่พี่น้อง ทดลองเบิ่งครับผม สองง่าพี่น้อง ส่วนตัวนี้จะเป็น ที่เอาเหยื่อใส่ แล้วก็เวลาขันปูถึกก็เอาออกข้างนี้ครับผม เหยื่อเฮาพี่น้อง ไอ้ ปลากระดี ปลากระดีสดครับผม เราก็จะทุบ ทุบเพราะมันตายพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับผม นี่ครับ ปลากระดีครับผมพี่น้อง มาสดๆเลย เอามาทุบๆใส่เลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับผม บ่แน่ใจว่าบ่เฮ็ดแนวใส่เหยื่อนี่มัน มันสิเป็นจังได มีหน่อยใส่หน่อยมีหลายใส่หลายครับผม ปลาสดๆนี่แหละ แล้วเราก็ล็อกไว้กับ โอ้ยเขาตา อืม เขาจะหาใส่น้ำหมองน้ำ ไหลค่อยๆพี่น้องน้ำไหลเอื้อยๆก็ได้ครับผมหรือบ่ไหลก็ได้พี่น้อง แต่บ่มีหมองมันไหล แต่ใส่หมองน้ำไหลเอื้อยๆนี่มันมันจะดีครับผม โอ้ยฝ่ามือมาอีกแล้วพี่น้อง ไปครับผม อันแรกเงียบมันห้อง ลาใส่กับซ้ำให้เหยื่อมัน มาอยู่กลางๆครับผม โอ้เลือก นี่ครับ พยายามจะให้มันจมน้ำครับผม เห็นโพน้ำไว้จังหน่อย ดึงหญ้าดึงยังมาปกจังหน่อยพี่น้อง ตามนี่แหละ เหนียวเถอะ ตามพันหยังที่งานเหนียวเถอะ บังสายตาพี่น้อง สายตาไว้จังหน่อยเดี๋ยวคนจะมายกเบิ้ง อ่าเรียบร้อยครับผม หลังต่อไปพี่น้อง หลังนี้ครับ น้ำไหลจังหน่อยพี่น้อง มันจะเลือกบ่ เดี๋ยวเขาหาว่างเราฟังครับผม โอ้ได้ที่เลยได้การเลย เดี๋ยวเลย
ลลิตาเนาะหลักแสงครับสี่สิบบาทนางปาน้อมโมธรรมหนึ่งร้อยบาท
อืม
แม่ทองไม้สีดำหกสิบบาท
อากาศมันนอกปัจจุบัน ขาดเงินของเงินอีกแล้วบ่
ของหน้าแป้งหกสิบบาท แม่โสพลสีเพิ่มวงยี่สิบบาท
อืมกดไปเลยครับผม
นายสุพันธ์รักแสง หนึ่งร้อยบาท
มันจะทางเขามันนี่แหละ พี่เป็นยังไง
แม่ป้าพ่อเอกยี่สิบบาท นายวิจิตรศรีประเสริฐ สี่สิบบาท
โอเคพี่น้อง
นายสมจิตศรีประเสริฐสี่สิบบาท
เดี๋ยว
พ่อบัณฑิตยี่
ดักไว้จัก
ยี่สิบบาท
สองมือบ่พี่น้อง
พ่อเจริญยอดกลางหนึ่งร้อยบาท
สองมือก็ได้ครับผมสามมือก็ได้ดักปูน
นางบัวพันธ์ปัญญตะ
ดักเป็นอาทิตย์ก็ได้ครับผม
สามสิบบาท
เลือดดัก
นางหอมหวนอุดม
มือนี้มือกันเศร้ามายำก็ได้ครับผม
บาท นายอารักษ์ยอดกลาง
ดักกลางเว้นก็ได้พี่น้องดักปูนเขาบดที่เขาครับผมมันมี
ยี่สิบบาท นายเป็นพ่อแสนสีมายี่สิบบาทนายตาแสนสีมายี่สิบบาท
ปัญหามันตุ่มหัวมันไม่มันติเขาบ่ทันละ มาทดลองเบิ่งครับผม
นายบุตรดีคำพาสุขยี่สิบบาท
มือเศร้า จังมายามน้ำกันพี่น้อง
นายวิไลยอดวา
วันนี้มือเศร้าครับผม
สิบบาท
ถ้าว่ามือเศร้าก็จะเป็นมือฮื้อ
สายยา
บ่เกินสองมือครับพี่น้อง เพราะว่า
แต่ร่วมค่าคนใจ
ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาดูอยู่ข้างนี้
แม่นำพอใหญ่แม่เฮาเนาะ
เดี๋ยว จังมายามกันครับผม
ครับก็ เก้าร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
ติดตามน้ำกันพี่น้อง เพื่อหมันเพื่อหมันตุ่มไม้ครับผม
ผู้ช่วย อ่อนนุชาพ่วงเทพหนึ่งร้อยบาท พอเทบุตรคม ยี่สิบบาท
สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องผม เช้านี่ก็พาพี่น้องมา ยามมุงตุ่มปูห่อครับผม ที่ดักไว้เมื่อวาน ตอนแรกว่าจะดักสองมือ ขึ้นฝนตกเบิดขึ้นพี่น้อง ย่านมันท่วมครับผม แต่ว่าก่อนที่ไปยามพี่น้องผมขออนุญาต เก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักน้อยครับผม บรรยากาศยามเช้าหลังฝนตก อีสานบ้านเฮาครับผม <coughs> สำหรับพี่น้องที่สู่การสู่งานกรุงเทพกรุงไทย หรือว่าต่างประเทศครับผม บ่ค่อยมีเวลากลับบ้านเนาะครับเนาะ อีสาน บ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม อ่ะพี่น้อง รุ่นมุงตุ่มปูเฮาครับผม ดักไว้ สองหลัง ฟ้าก็มืดมาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ตกดีครับโอ้ยถ่วมแท้ๆพี่น้องเนี่ย ถ่วมมิดกีรีเลยโอ้ ตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม มันก็ตัวเมียโอ้ สองตัวพี่น้อง <laughs> อ่า แสดงว่าตุ่มนี่จะเขาอยู่ครับผม นะครับ ที่สองตัว หลังที่สองครับพี่น้องผม ผมมิดจีรีอีกแล้ว เอ้า นี่ก็ได้สองตัว นี่หยัง <laughs> ที่หลังละสองตัววันนี้ไหม เดี๋ยวจะเอาเก็บเอายี่ปู แล้วก็ จะดักไว้คือเก่าครับผม ขออนุญาตเอาอีปูออกแล้วก็ จะดักพิมพ์ไว้อีกพี่น้อง ครับพี่น้องผม ให้หลังละสองตัวนึงไหมพี่น้อง แล้วก็ กัด นี่พี่น้องปูนกัด กัดนั่งอย่างขาดเสย โอ้ แสดงว่ามันบกเขากันหลายตัวยุ่น แสดงว่าตุ่มแบบนี้ห้อกับพันอยู่พี่น้อง ปูเขาอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะเอาอีปูออกแล้วก็ ดักไว้อีกครับพี่น้อง ว่าจะดักไว้จากสองมือ มันนั่นฝนตก ท่วม น้ำมันท่วมครับผม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขออนุญาตเอาลงแล้วพี่น้อง ก็กระบมันดอกตะวัน อยากให้พี่น้องรู้ว่าตุ่มแบบนี้มันก็เข้านะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ